มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จัดกิจกรรมเดินวิ่ง WU Happy Fun Run ครั้งที่ เจ็ด เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีสุขภาพแข็งแรงภายใต้แนวคิด Walk and Run in WU Garden วิ่งชมสวนชวนชมวิว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จัดกิจกรรมเดินวิ่ง WU Happy Fun Run ครั้งที่ เจ็ด ณ ลานเพลินตา อาคารไทยบุรี และเดินวิ่งจากอาคารไทยบุรีไปยังสวนวลัยลักษณ์ และกลับมาอาคารไทยบุรี ระยะทางรวม สี่จุดแปด กิโลเมตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง และนักศึกษาชั้นปีอื่นๆ รู้จักการมีวินัยในตนเอง ด้วยการดูแลสุขภาพตนเอง ให้เป็นคนที่มีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง มีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตนเอง ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของความเป็นผู้นำ รวมทั้งมีวัตถุประสงค์ให้นักศึกษาได้รู้จักสวนวลัยลักษณ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของมหาวิทยาลัย ทั้งนี้มีคณะผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า สี่พันสองร้อย คน
เราเห็นว่านักศึกษาปีหนึ่งเนี่ย เข้ามาใหม่แล้วอาจจะยังไม่รู้จักพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยมีพื้นที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราก็เลยบอกว่าจัด Happy Fun Run แบบมินิมาราธอนอย่างเงี้ยให้นักศึกษาได้ไปเดินในพื้นที่ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยจะได้รู้จักนะวันนี้ก็ไปเดินรอบสวนวลัยลักษณ์ซึ่งเป็นสวนไม้ประดับใหญ่ที่สุดมีความยาว หนึ่งจุดเจ็ด กิโลอะไรเงี้ยนักศึกษาจะได้เห็นว่าเรามีสวนสวยนะอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อไปก็อาจจะไปใช้ประโยชน์ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
Thank you very much for today.
เป็น
We are looking forward to see you again.
กิจกรรมที่ ได้ รับความร่วมมือ จากนักศึกษาทั้งอาจจะปีหนึ่งปีสองปีอื่นนะ
ผมนะครับนักศึกษา เภสัชศาสตร์เด่นดนัยสุรเดชครับนักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่สามครับ
ที่ที่มาร่วมกัน แล้วก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศที่
ดิฉันพรีมี่นักศึกษาเภสัชนักศึกษาเภสัช
คำว่า
สมควรแห่งความทรงจำนะครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
คนที่ไปไปเดินเดินมาแล้วกลับมาก็มามาทานอาหารกันนะทาง ส่วนกิจการนักศึกษาก็จัดอาหารไปให้ทานกันแล้วก็มานั่งทานอาหารกันดูชิวๆนะนั่งทานอาหารกันไปคุยกันไปนะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งจะถือว่าเป็นวันแห่งความทรงจำที่ดี ของนักศึกษาที่เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คงจะมีครั้งต่อไปอีกเพราะว่ายังมีพื้นที่ ที่ยังต้องการจะให้นักศึกษาไปไปเดินทำความรู้จักให้เรียบร้อยนะก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับ
กิจกรรมนี้ครับมันจัดมาแล้วเจ็ดครั้งแล้วนะครับ ดับเบิลยู ยู Happy Fun Run เนี่ยครับแต่ว่าแต่ละครั้งก็ได้รับการตอบรับของนักศึกษาเป็นอย่างดีโดยผ่าน W Passport บัณฑิตคนดีนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับได้รับการตอบรับที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆตัวนี้เราเน้นเรื่องของการรู้จักมหาวิทยาลัยมากขึ้นแล้วก็ในนักศึกษาปีหนึ่งครับแต่ว่าปีนี้ครับทำให้เราเห็นความสุขที่เราวัดด้วยจากรอยยิ้มของนักศึกษาและผลตอบรับที่มากกว่า สี่พันสองร้อย คนที่เข้ามาเนี่ยครับทำให้เรามีกำลังใจในการจัดกิจกรรมอื่นๆไปด้วยครับนอกจากนี้มีนักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรมจากชมรมต่างๆด้วยครับมันเป็นการประสานและความร่วมมือของหลายๆฝ่ายครับทั้งผู้จัดที่เป็นพี่ๆทางสพนเองครับทีมของชมรมต่างๆนะครับรวมทั้งความร่วมไม้ร่วมมือของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและทุกๆชั้นปีครับก็อยากให้ติดตามสพนและก็กิจกรรมของมหาวิทยาลัยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับเรามีกิจกรรมดีๆอีกมากมายเลยครับผม
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการสร้างพื้นที่ให้นักศึกษาได้ทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสุขในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย สร้างสุขภาวะที่ดี สร้างวินัย และความสามัคคี รวมทั้งได้รู้จักมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มากยิ่งขึ้น